สีส้มเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กศน.
ครับผมตำบลของวันนี้จะมาแนะนำหลักสูตรการทำขนมครก
ตำบลเขาสวนกวาง ขอนำเสนอ
ไส้ทะลัก
ขนมครกไส้ทะลักนะคะ
นะครับผม อุปกรณ์ส่วนผสมก็จะมีอะไรบ้างครับคุณครับ
มีน้ำมันถั่วเหลืองครับ กะทิ แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็น้ำตาลแล้วเกลือครับตามด้วยคาร์เนชั่น แล้วก็ตัวประกอบหลักครับแป้งขนมครกชาววังตาสามเสียนแล้วก็มีไส้ครับ มีมันม่วงฟักทองมันแครอทข้าวโพดเผือก ตอนการเตรียมแป้งครับจะมีแป้ง
ไอ้บอกให้หมด
มีถุง เทลงน้ำปูนใสครับที่เตรียมไว้น้ำปูนใสที่เราเตรียมไว้เทลงไปเลยครับ
น้ำปูนใสนี่ใส่เยอะไหมครับ
ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยครับ
ห้าร้อยซีซี
ครับ
ต่อแป้งหนึ่งถุงนะครับ
แป้งในกระสง
อันนี้เป็นการวัดปริมาณโดยคร่าวๆนะครับผม ในการทำส่วนผสมครับแป้งอะไรผสมครับ
ยี่สิบกรัม
ยี่สิบกรัมนะครับ
เกลือ ยี่สิบกรัม
เกลือยี่สิบกรัม อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า นมสดนะครับ
อันนี้ครับ
หนึ่งถ้วยตวงโดยประมาณนะครับหนึ่งถ้วยตวงโดยประมาณอันนี้นะครับ กะทิก็ประมาณหนึ่งถ้วยตวงครึ่ง พอทุกอย่างได้ที่แล้วก็ผสมนะครับคนให้เข้ากันนะครับตีเนื้อแป้งให้ละเอียดนะครับผม
มีน้ำต้มสุก น้ำต้มสุกอีกหนึ่งพัน ห้าร้อย เอาไปก่อนแป้งที่เตรียมไว้ ประมาณหนึ่งถ้วยตัว เทลงไป ตามด้วยน้ำตาลครึ่งกิโล ต่อด้วยกะทิ หนึ่งลิตร คนให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายครับ มันบ่แซ่บครับมันจะบ่หอม
เออจริงๆมันตกเลยนี่ เมื่อคืนเปิดเสียเปิดหมูกระทะอะไรกับลูก ลูกก็กินเขานะนอนตด เออเอาไปตั้งคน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 ไป
ใส่ตัวเอาได้กินยังไง
เอาเปิดดิ มันก็ไม่เสมอกันตัวเนาะ
ก็คือมันก็แห้งแต่ว่าถือกินขนมว่า แห้งข้อว่าถือกินของหวานก็ต้องไปถือของหวานผู้ถอดแห้งข้อจุดจวดกันเลย อืม